อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่คำชะโนด2นะครับ อย่างที่บอกนะครับ แฟนเพจครับที่นี่นะครับเขาบอกเลยนะครับว่าเป็นตำนานผมเคยมา เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้ว งวดนั้นหวยเข้า70ตรงๆนะครับ งวดนั้นหวยเข้า70ตรงๆ ถามว่า อาจารย์คะ ปกติเนาะแฟนเพจผมจะไปทางอีสานนะครับ แต่ด้วยปัญหาในเรื่องของ น้ำ นะครับนะน้ำนะครับ ผมก็เลยมาขอปู่ เพราะว่าหลังออกพรรษานะครับ หลังออกพรรษาเนี่ย เราควรที่จะมาขอปู่นะครับ ผมเชื่อว่า ในการขอปู่นะครับ ในงวดนี้บอกเลยนะครับว่า จะ ผมไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่าปู่จะให้ นะครับ ปู่จะให้นะครับ เมื่อวานนี้บั้งไฟพญานาคขึ้นไป ทั้งหมดหลายหลายร้อยนะครับ หลายร้อยมากนะครับนะที่ปู่ขึ้นมา ผมเชื่อว่าในประมาณครึ่งปีหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ย ปู่จะให้แบบติดๆกันเลยนะครับแฟนเพจสังเกตหลายครั้งนะครับว่า เวลามีอุทกภัยในเรื่องของน้ำท่วม พญานาคเนี่ยจะขึ้นมานะครับ จะขึ้นมานะครับ จะขึ้นมาในเรื่องของจะขึ้นมาจากน้ำเพื่อมาประทานโชคประทานลาภนะครับ แล้วสิ่งหนึ่งอ่ะแฟนเพจนะครับ ในเรื่องของสถานที่ตรงนี้มีความสำคัญยังไง ตรงนี้นะครับนะเมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับ เขาเชื่อว่าตรงนี้เป็นคำชะโนด2นะครับ เป็นคำชะโนด2นะครับ ซึ่งเหมือนคำชะโนดที่นู่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผมมาได้มาเข้า มาตอน ก่อนหน้านี้แล้ว นะครับ ผมรู้สึกว่าที่เนี่ย ผมว่าขลังครับนะขลังมากแฟนเพจนะครับนะไม่ว่าจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ แล้วสิ่งหนึ่งนะครับพญานาคเนี่ยไม่ใช่มีแค่องค์เดียว นะครับ มีไม่ว่าจะเป็นปู่มุจรินนาคราช ปู่อนันตนาคราช ปู่ภุชงค์นาคราช ปู่ย่าศรีปทุมมา ปู่ศรีสุโธ แล้วก็อีกประมาณพญานาคอีกประมาณ10ตระกูลนะครับ อยู่ในบริเวณนี้ นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาขอ นะครับ ผมจะมาขอนะครับ ปู่อนันตนาคราชนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสมาชิกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คนละแชร์2แชร์ ใครแชร์คลิปนี้ ขอให้ถูกหวยใครแชร์คลิปนี้ขอให้ร่ำรวยใครแชร์คลิปนี้ขอให้ปลดหนี้ใครเห็นคลิปนี้แล้วนะครับถ้าแชร์ออกไปขอให้เกิดเป็นบุญบารมีนะครับนะในวันที่16ตุลานี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับที่แชร์คลิปนี้และเห็นคลิปนี้ ได้เป็นสะพานบุญนะครับแล้วผมเชื่อว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเมื่อวานนี้วันออกพรรษาแล้ววันนี้ วันออกพรรษาเป็นวันแรกขององค์ปู่องค์ย่าแล้วก็องค์เทพหลายๆองค์ นะครับที่เขาจะประทานโชคประทานลาภให้กับทุกๆคนนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับแล้วช่วงนี้เขาเรียกว่าน้ำมาด้วยผมเชื่อว่าพญานาคจะประทานโชคประทานลาภให้กับสมาชิกแฟนเพจทุกๆคนอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแฟนเพจนะครับกดแชร์คนละ3แชร์แชร์1แชร์ขอให้องค์ปู่หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้ ขอให้เขาปลดหนี้1ล้านแชร์2แชร์ขอให้เขาปลดหนี้2ล้านแชร์3แชร์ขอให้เขาปลดหนี้3ล้าน ด้วยบุญบารมีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณนี้ทั้งหมด นะครับขอดลจิตดลใจนะครับให้กับคนที่เห็นคลิปนี้แล้วแชร์ ขอให้เขามีโชคมีลาภ นะครับและถูกหวยกันทุกๆคน นะครับท่านเพจครับที่แรกนะผมจะมา2 ทุ่มนะครับแต่ที่เนี่ยเขาปิด2 ทุ่มผมก็เลยต้องมาก่อนนะครับนะเพราะฉะนั้นแฟนเพจนะครับ กดแชร์นะครับกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับแล้วผมเชื่อว่าแฟนเพจนะครับที่นี่เป็นพญานาคเยอะมากครับ พญานาคเยอะมากนะครับนะผมบอกเลยนะครับว่า ไม่แพ้กับที่ไหน นะครับเพราะฉะนั้นแฟนเพจนะครับกดไลค์กดแชร์คนละ1แชร์2แชร์3แชร์นะครับเพื่อเป็นบุญบารมีนะครับเดี๋ยวผมจะพาสมาชิก นะครับ ผมจะพาสมาชิกนะครับ ไปไหว้องค์ปู่นะครับนะองค์ปู่ศรีสุโธองค์แม่ย่าศรีปทุมมานะครับเพื่อขอขมานะครับ ไปนะครับ เริบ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  นี่นะครับอันนี้เป็นศาลนะครับ เขาเรียกว่าคำชะโนด2นะครับหลายๆคนนะครับที่ ไม่ได้ไปถึงอุดรนะครับนะก็สามารถมากราบสักการะนะครับ คำชะโนด2นะครับหรือปู่ศรีสุเทาและองค์แม่ย่าศรีปทุมมานะครับนะได้ที่นี่ได้ นะครับโอเค นี่นะครับ ทุกคนครับ กดแชร์คนละ3แชร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาขอปู่พร้อมกัน นะครับนะเดี๋ยวเราจะมาขอปู่พร้อมกันนะครับวันนี้ผมก็ได้นำนะครับนะเดี๋ยวเอาอันนี้ตั้งไว้ตรงนี้ให้ผมหน่อย เดี๋ยวตั้งไว้ข้างหน้าให้เลย หันหน้ามาเลยครับ โอเค นะครับอันนี้ผมก็ วันนี้เป็นวันดีนะครับวันศรีมงคลนะครับนะก็ได้เข้ามานะครับสักการะนะครับองค์ปู่ศรีสุโธและองค์แม่ย่าศรีปทุมมานะครับแล้วก็จะมาขอโชคขอลาภวันเราจับปิงปองที่นี่เลยใช่ไหม เดี๋ยวผมจะจับปิงปองนะครับแล้วก็เสี่ยงเซียมซี นะครับนะอย่างที่บอกนะครับแฟนเพจนะครับ แต่ไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่างวดเนี้ยองค์ปู่พญานาคเนี่ย ท่านจะให้ลูกหลานท่าน นะครับใครที่เป็นลูกหลานท่านใครที่เคยสักการะท่านผมเชื่อว่างวดนี้ คุณจะมีโชคกันอย่างแน่นอน นะครับคุณจะมีโชคกันอย่างแน่นอนครับอ่ะ เดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแฟนเพจนะครับปกติผมจะมา2 ทุ่มเนาะนะครับแต่วันนี้มาเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าสถานที่เนี่ยปิด2 ทุ่มนะครับเราก็เลยต้องขอพรก่อนนะครับใครที่มาเห็นคลิปนี้นะครับนะขอให้เป็นสะพานบุญในการกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ใครที่อยากที่มากราบไหว้สักการะนะครับองค์ปู่ศรีโธองค์แม่ย่าศรีปทุมมาและมีพญานาคหลายๆตระกูลนะครับที่อยู่บริเวณตรงนี้ก็สามารถที่จะมาได้นะครับที่คำชะโนด2นะครับอยู่จังหวัด ปทุมนะครับอยู่จังหวัดปทุมนะครับคลอง11นะครับอ่ะแฟนเพจครับตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันนะครับนะ อ่ะมีองค์พญานาคที่บ้านนะครับผมยังต้องมาณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะว่า คือผมเชื่อว่า พอพญานาคอะแฟนเพจนะครับบำเพ็ญตนมา พอตอนนี้เขามีอิทธิฤทธิ์เยอะแล้วเนี่ยต่อไปครับเขาจะให้โชคแล้ว นะครับเขาจะให้โชคแล้ว18 18 เดี๋ยวผมจะไปสรุปเลขนะครับที่ช่องล่าเลขเด็ดนะครับไปกดติดตามที่ช่อง YouTube นะครับ นะไปกดติดตามที่ช่อง YouTube นะครับ187หรือเปล่าเนาะ7ไหม7หรือ3เหมือนจะเป็น7ปะ
สามอ่ะไม่โค้งโค้ง
เนาะ ถ้าผมชอบเลขธูปนะครับ ผมชอบ4547 4547 49นะครับ4547 49ครับ อันนี้เลขธูปที่ผมชอบนะ47 47 45 49ที่เลขปิงปองเราได้39
37 372
39 35ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับในเรื่องของ นะครับผมจะพาไปชมนะครับ
บท
ผมจะพาไปชม นะครับ ผมพาไปขอดูหินได้ไหม
แล้ว
อุ๊ย แฟนเพจ เลขขึ้น
ปกติเขาปิด6 โมงเย็นวันนี้เราขอ
ทุกคนเห็นเลขอะไรอ่ะ เลขขึ้นครับ เลขขึ้น จริงๆอันนี้เป็นหินโบราณเลยนะครับแฟนเพจนะครับ เดี๋ยวผมพาชมนะครับ นี่ครับอันนี้คือเป็น โบสถ์กลางน้ำ นะครับโบสถ์กลางน้ำนะครับ ในพื้นที่โบสถ์ที่ทุกคนเห็นนะครับเป็นไม้ตะเคียนทั้งหลัง นะครับเห็นไหมครับนี่ครับเป็นไม้ตะเคียนทั้งหลังนะครับแฟนเพจ คือสวยมากนะครับสวยมาก เอาจริงๆนะแฟนเพจผมมาตรงเนี้ย ผมอะขนลุกตลอดแฟนเพจ ผมขนลุกตลอด จริงๆผมขนลุกตลอดครับเพราะว่า แฟนเพจเข้าใจไหมว่าด้วยความที่เป็นไม้ตะเคียนเนี่ย ต้องมีความที่เป็นขลัง นะครับบอกเลยนะครับว่าใครที่มาตรงนี้ จะต้องมีโชคกันไปอย่างแน่นอนผมเชื่อว่าอย่างนั้น หลายที่หลายน้อยมากนะครับแฟนเพจนะครับที่จะสร้างไม้ตะเคียนที่เป็นโบสถ์ นะครับแต่อันนี้ครับเป็นโบสถ์ที่อยู่ในไม้ตะเคียน นะครับนะแล้วก็ประติมากรรมนะครับ อันนี้ทุกคนสามารถแต่วันนี้ ผมไปพื้นที่โบสถ์นะครับโบสถ์เนี่ยจะเปิดแค่ประมาณ6 ถึง 6 โมงเย็นนะครับโบสถ์จะเปิดแค่6 โมงเย็น ทุกคนสามารถที่จะมา ขอพร นะครับวันนี้ผมก็ได้ขอพร นะครับวันนี้ผมก็ได้ขอพรบอกว่า ถ้าลูกมีบุญบารมีมีโชคมีลาภ ข้าพเจ้าจะบำรุงพระพุทธศาสนาทุกๆชาติไป ผมจะขอพรของผมอย่างนี้ทุกครั้งแฟนเพจจะสังเกตได้ว่า ทำไม ผมมีโชคบ่อย ผมจะมาขอพรที่โบสถ์และผมจะพูดอย่างเงี้ยทุกโบสถ์ นะครับแล้วผมจะมาขอพรที่เนี่ยทุกโบสถ์ แล้วครั้งเนี้ยแฟนเพจนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมา ต้องมา โบสถ์ที่เป็นรูปลักษณะของไม้ตะเคียน ผมบอกเลยนะครับว่า ไม่ได้จัดสร้างกันง่ายๆแฟนเพจเข้าใจไหมครับว่าคำว่าไม้ตะเคียนเป็นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้น จากที่ผมฟังประวัติมานะครับพื้นที่ตรงนี้ ไม่ได้สร้างมาแล้วเสร็จภายในวันสองวันมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายแฟนเพจ ทุกสิ่งทุกอย่างแฟนเพจ มันต้องมีอุปสรรค นะครับต้องมีอุปสรรคเพราะฉะนั้น ใครอยากที่จะมาสักการะบูชา โบสถ์ ที่เป็นไม้ตะเคียนทั้งหลัง หายากนะครับ มาได้ที่วัดป่าคลอง11นะครับมาได้ที่วัดป่าคลอง11มาขอพรที่ในโบสถ์แล้วจะได้โชคกลับไปอย่างแน่นอน นะครับจะได้โชคกลับไปอย่างแน่นอน นะครับผมบอกแล้วนะจะได้โชคกลับไปอย่างแน่นอน นะครับ เนี่ยมานั่งนะแฟนเพจแต่ผมแต่ทุกโบสถ์นะแฟนเพจนะครับผมจะขอ แต่อันเนี้ยผมไม่รู้นะแฟนเพจตั้งแต่ผมไปวัดมาเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นโบสถ์ที่ไหนเป็นใช้ไม้ตะเคียนทำเพราะว่า ถ้าโบสถ์นั้นนะแฟนเพจนะครับที่ใช้ตะเคียนทำเนี่ยโบสถ์นั้นต้องแรง นะครับโบสถ์นั้นต้องแรงครับอย่าลืมนะครับมาสามารถมาเที่ยวได้มาขอองค์ปู่องค์ย่า นะครับมาขอองค์ปู่มุจรินองค์ปู่ศรีสุโธ องค์แม่ย่าศรีปทุมมาและสามารถมาขอพรในโบสถ์ได้ นะครับนะ อันนี้คือลูกแก้วอยู่ตรงไหนนะครับ
ลูกแก้วอยู่ข้างหลัง
อ๋อไกลไหม อ๋อโอเคไม่เป็นไร นะครับไม่เป็นไรครับนะ ก็เดี๋ยวเราจบไปตรงนี้เลยเนาะ นะครับอ่ะ สมาชิกครับ วันนี้เราก็ ผมไม่รู้นะผมมายืนตรงนี้ผมขนลุกตลอดเลยผมเชื่อว่างวดนี้ สมาชิกจะต้องมีโชค กันทุกๆคน นะครับขอบุญบารมีปู่คุณพระศรีนรไตร ให้สมาชิกคนที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ให้มีโชคให้มีลาภอย่าลืมนะครับไปกดติดตามที่ช่องล่าเลขเด็ดเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปสรุปนะครับที่ช่องล่าเลขเด็ดให้กับสมาชิก นะครับ อาจารย์ไปมาแล้วปังมากเห็นไหมผมบอกแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เคยมานะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะไปสรุปเลขให้นะครับอันเบสนะครับที่ล่าเลขเด็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขธูปเลขปิงปอง นะครับไปดูได้นะครับไปกด Subscribe ไว้นะครับที่ช่องล่าเลขเด็ดครับนะเดี๋ยววันนี้เราลากันไปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับสมาชิกครับ นะ ขอให้คุณพระศรีนรไตรนะครับครูบาอาจารย์ องค์ปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บริเวณนี้ทั้งหมด วันนี้ข้าพเจ้าอาจารย์วศักดิ์เลขปลดหนี้ มาดี ขอให้วันนี้ได้เลขกลับไปได้โชคกลับไป ถ้าข้าพเจ้าถูกหวยจากตรงนี้5 งวดติด ข้าพเจ้าจะมาบวงสรวงให้กับสถานที่ตรงนี้ ในงวดวันที่16และวันที่1พฤศจิกา ถ้าข้าพเจ้ามีโชค ข้าพเจ้าจะนำกฐินผ้าป่ามาวัดป่าคลอง11ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้ประทานโชคประทานลาภให้กับข้าพเจ้า และลูกเพจของอาจารย์วศักดิ์เลขปลดหนี้ทุกคน วันนี้เวลาเป็นสมควรแล้วครับทุกคนครับ ขอให้ทุกคน ถูกหวยมีโชควันนี้วันพญานาคเปิดทรัพย์ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภกับพญานาคและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บริเวณนี้ วันนี้เวลาเป็นสมควรแล้วนะครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีไม่มีหนี้ครับคุณมากครับสวัสดีครับ